น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดผัดหน่อไม้ฝรั่งน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะวัตถุดิบก็สิมีหน่อไม้ฝรั่งค่ะแล้วก็กระเทียมสับค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำปลาซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำตาลเนาะค่ะเนาะเป็นหน่อไม้ฝรั่งแบบไอ้หน่อน้อยๆค่ะพี่น้องจ๋าเขาคัดเกรดเกรดนี่แบบเขาบ่ขายแพงนะคะพี่น้องจ๋าไปค่ะลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนเราก็จะนำกระเทียมที่เราตำหรือว่ากระเทียมสับไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมให้เหลืองค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมเริ่มเหลือง เราก็จะใส่หน่อไม้ฝรั่งที่เราล้างทำความสะอาดไว้นะคะ มาค่ะบัดนี้เราก็จะนำหน่อไม้ฝรั่งที่เราล้างไว้ลงไปผัดเลยค่ะ ให้กระเทียมหอมแล้วก็เริ่มเหลืองแบบนี้นะคะเนาะเทหน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยค่ะ จะเป็นหน่อเล็กๆค่ะ แต่ว่าอร่อยนะคะ เราจะเด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนๆของมันเลยค่ะ ไม่หั่นนะคะ เด็ดเอาค่ะ ใส่มือเด็ดเด็ดมันสิสัมผัสได้ว่าช่วงใดของมันอ่อนถ้ามันอ่อนมันก็สิหักเปาะเปาะเลยนะคะพี่น้องแล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งให้ยุบลงเราจะถึงจะทำการปรุงนะคะ นี่ค่ะพอแม่น้องวุ้นผัดหน่อไม้ฝรั่งจนยุบลงแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเริ่มปรุงกันเลยเด้อค่ะ มาค่ะปรุงนำกันเลยจ้าน้ำตาลทรายค่ะทรายขาวทรายแดงใส่ได้หมดค่ะพี่น้องจ้าตามด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ขาดบ่ได้ก็คือซอสหอยน้ำมันหอยของเฮาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พอปรุงทุกอย่างแบบนี้เราก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันกับหน่อไม้นะคะผัดแล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติแซ่บก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูนี้เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะเนาะบางบ้านก็สิเอาไปลวกเอาแล้วก็มาผัดน้ำซอสไปราดเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นหน่อน้อยแม่น้องวุ้นก็เลยผัดเลยค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้า เตรียมจานมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จานของเรามาแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเทไอ้ผัดหน่อไม้ฝรั่งน้ำมันหอยขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อค่ะเด้อ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า หน่อน้อยๆ อ่อนๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับผัดหน่อไม้ฝรั่งน้ำมันหอย เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่จ้า